ธรรมเทศนา เพื่อจะได้ เพิ่มพูนบุญกุศลที่เราอุตส่าห์มาวันนี้ เมื่อตะกี้นี้ก็เล่าเรื่องของวัดธรรมมงคลไป ต่อจากการเล่าเรื่องวัดธรรมมงคลก็จะเทศให้ฟัง หลวงพ่อมีธรรมะอะไรก็ไขก๊อก ออกมาให้โยม ลินออกมาใครรับ ใครมีภาชนะดีก็รับได้เยอะ ใครมีภาชนะไม่ดีก็รับได้น้อยหน่อย ถ้าใครมีภาชนะไม่ดีเลย รับไม่ได้เลย เวลาที่ แสดงธรรมเทศนาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยก็ตั้งใจ ไม่ใช่ตั้งใจธรรมดา ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะ อธิบายธรรมะให้ แจ่มกระจ่างขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ที่เราจะฟังธรรมนั้น พระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่า กิจ โฉ มนุสสปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยากนัก กิจฉังมัจจานชีวิตัง การจะมีชีวิตลมหายใจมาถึงวันนี้ก็ยากนัก กิจฉังสัทธัมมัตตวนัง การที่จะได้ฟังธรรมของนักปราชญ์ก็ยากนัก กิจโฉบุทธานมุปโด การที่จะอุบัติบังเกิดขึ้นซึ่งพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นก็ยากยิ่ง สิ่งเหล่านั้น เราได้ผ่านพ้นความยากลำบากเหล่านั้น มาจนกระทั่งถึงกิจฉัง มัจจานชีวิตังแล้วก็กิจ ฉังธรรมัสสวนัง ก็จะถึงเวลาฟังธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติ ปานินัง อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโปติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีคาถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศล ของสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านทั้งหลาย มายังในสถานที่นี้ อันว่าโอวาทานุสาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลก เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สามารถที่จะชี้ช่องทางให้เราเดินไปได้ ว่านี่คือทางไปนรกนี่คือทางไปสวรรค์ ใครเล่าเขาจะมารับผิดชอบชีวิตของเรา นอกจากว่าตัวของเราจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเอง นอกจากนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังรับผิดชอบชีวิตของมนุษย์ สอนมนุษย์ให้ว่าทางนี้อย่าทำเลยนะ มันเป็นบาป ควรจะทำทางนี้ดีกว่ามันเป็นบุญ ใครเล่าจะมารับผิดชอบชีวิตของเรา เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าชี้หนทาง ฉันใดก็ฉันนั้นเราท่านทั้งหลาย ตัวของเรานั้น เป็นสิ่งที่มีค่าราคาหาประมาณมิได้ ใครเขาจะคิดว่าค่าตัวของเราเท่านั้นเท่านี้ มันไม่สามารถที่จะคำนวณได้ว่าค่าตัวของคนเรานี้มีเท่าไหร่ ในเมื่อเวลาที่มีลมหายใจในเมื่อเวลาที่พูดได้ในเมื่อเวลาที่ทำอะไรได้ต่างๆคนเราจะมีค่ามหาศาล ท่านทั้งหลาย ท่านอาจจะคิดว่า ถ้าไม่มีเงินมีทองมีข้าวมีของ ไม่มีเงินมีทองแล้วจะมีค่าได้อย่างไร ท่านทั้งหลายลองคิดดูกันแล้วกันว่า สมมติว่าเรามีเงินไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้าน แต่เมื่อเราหมดลมหายใจแล้วเงินเหล่านั้นเป็นอะไร มีประโยชน์อะไรกับเรา ไม่มีแม้แต่สตางค์แดงเดียว หาค่าอะไรไม่ได้ทั้งหมด ในเมื่อลมหายใจหมดแล้ว เงินทองเข้าของมีเท่าไหร่ก็ไม่ได้มีสิทธิ์ ที่จะไปเรียกร้อง เพราะฉะนั้น การที่เรามีชีวิตอยู่นี้ ถือว่าค่าของชีวิตที่เรามีลมหายใจนั้นสูงยิ่ง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะทำยังไงกับค่าที่มีชีวิตคือชีวิตของเรานี้ ให้เป็นประโยชน์ยิ่งยิ่ง เรียกว่า ให้เป็นประโยชน์อย่างสุดๆเราจะทำยังไง ไม่ยากเลยในเมื่อเราสามารถมีสติ เมื่อสามารถที่มีสมาธิ เมื่อสามารถที่จะรู้สึกตัวว่าเรายังไม่ตาย ในความรู้สึกเหล่านี้ เมื่อเราตั้งจิตเป็นพุทโธเพียงคำเดียว พุทโธคำนั้นจะมีความหมายต่อชีวิตมโหฬาร ท่านทั้งหลาย วาระจิตเดียวเท่านั้นที่คนจะไปเกิดเป็นสัตว์ วาระจิตเดียวเท่านั้นที่คนจะไปเกิดในนรก วาระจิตเดียวเท่านั้นที่คนจะต้องไปอบายภูมิ เราท่านทั้งหลายเราไม่ต้องการใช่ไหม ตกลงว่ายอมรับว่าใช่ เราจะไปเกิดทำไมเล่าไปเกิดเป็นหมาไปเกิดเป็นแมวไปเกิดเป็นหมูไปเกิดเป็นไก่ แล้วมันมีค่าอะไรนอกจากเขาจะเอาไปแกงกิน เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เราเป็นมนุษย์นี่ จึงได้ถือว่า เราได้ค่าของชีวิตมานี้ สามารถที่จะทำบุญได้ สามารถที่จะพัฒนาจิต ตัวของเราได้ เรามีความสามารถพร้อม เมื่อมีความสามารถพร้อมแล้วเราทิ้งความสามารถของเราไป เราไม่ใยดีต่อความสามารถที่เรามีอยู่ เราก็เลยเอา เป็นยังไงก็เป็นกัน ปล่อยมันไปก็แล้วกัน นั่นคือความประมาทที่เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้นั้น เมื่อความประมาทเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขามองอะไรไม่เห็น เขาบอกว่า คนที่มีความโกรธเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนคนตาบอด หรือ คนที่มีความโลภเยอะๆเนี่ยเขาเปรียบเหมือนกับคนตาบอด เพราะฉะนั้น ความสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้น มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าสนิม สนิมที่มันจะเกาะกินเหล็ก เหล็กมันจะแข็งสักเท่าไหร่เนี่ยมันสู้สนิมไม่ไหว แข็งจริงเราดัดมันไม่ไหวจับมันก็หนัก แต่ว่ามันก็แพ้สนิม สนิมกินลงไปแล้วเหล็กก็กร่อน เราดูเหล็กที่มันเก่าๆ ที่สนิมขึ้นแล้วเกิดกรังมันก็ร่วงหล่นไม่มีความแข็งอะไร ฉันใดก็ฉันนั้นบาปที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแท้ๆ ที่เราจะเอาเข้ามาใส่ใจของเราให้มันกลายเป็นสนิม ซึ่งเป็นสนิมที่จะต้องเกาะจิตใจของเราให้จิตใจของเรานี้หมดความหมาย ท่านทั้งหลาย เมื่อสนิมกินเหล็กแล้วเหล็กมันจะไปทนทานอะไรเล่า มันก็สู้ไม้ท่อนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าสนิมกินหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจิตใจของคนเรานั้นก็เช่นเดียวกัน ปล่อยให้สนิมมันกินจนกระทั่งหมดแล้ว มันก็หมดกันเท่านั้น บุคคลผู้นั้นหาได้รู้เข้าใจตัวเองไม่ เพราะว่าเขาประมาทแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีคนไปถามว่า ตายแล้วไปที่ไหน พระองค์ก็บอกว่าตายแล้วก็ต้องไปตามกรรม ถ้าทำกรรมดีก็ไปหาที่ดีไปทำกรรมชั่วก็ไปหาที่ชั่ว พระองค์ทรง ตรัสไว้ว่า ยาดิสังละพะเตพีชัง ตาดิสังละพะเตพลัง ท่านทำอะไรไว้สิ่งนั้นจะเป็นของท่าน ท่านทำบุญไว้สิ่งนั้นจะเป็นของท่าน ท่านทำบาปไว้สิ่งนั้นจะเป็นของท่าน เช่นเดียวกันกับ เราปลูกเม็ดเล็ดแตงโมมันก็ออกลูกมาเป็นแตงโม ปลูกพริกไทยมันก็ออกมาเป็นพริกไทย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในความประมาทนั้นมันทำให้เกิดสนิมใจ อย่าให้มันมีเลยดีกว่า ยังไงเสียเราก็อภัยซึ่งกันและกัน แม้ว่าจะมีความโกรธมากมายแต่เราก็ ใช้ความเมตตานี้เป็นที่ตั้ง ความโกรธเหล่านั้นมันก็จะลดระดับลงไป ทำให้เกิดความเข้าใจได้ เช่นเดียวกับมีหญิงคนหนึ่งชื่อเธอชื่อว่าขุชชุตตรา เธอได้เป็นภรรยาเศรษฐีมีเงินมาก แต่ว่าเธอเป็นชาวพุทธ สามีก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธ เธอก็เลยลำบากในการที่จะทำยังไงดี ในที่สุดเธอก็ขออนุญาต สามี มา สละเวลาสัก15 วัน จะทำบุญ ในขณะที่เธอ สละนั้น เธอได้ไปหา นางโลมผู้หญิงคนหนึ่ง เอามาแทนตัวเธอให้แก่สามี สามีก็อนุญาต ให้ทำบุญได้ ในขณะเดียวกันนั้นนาง ชุตรานั้นเขาเป็นภรรยาเศรษฐี เขาก็มีเกียรติเขาก็มีศักดิ์สูง อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเธอไม่ได้ถือ ศักดิ์ศรีอะไร เธอก็ไปเป็นแม่ครัวเอง ตัวก็เปรอะไปด้วยน้ำมันเนย ที่กำลังคลุกหรือที่กำลังทำอาหารอยู่ ภรรยาที่ นางเอามาแทน สามีนั้น ก็มองมาที่หน้าต่าง เห็นนางคุชุตรานั่นน่ะ ทำเป็นยังกทาส เป็นถึงเมียเศรษฐี เป็นถึงผู้มีเกียรติ ไฉน ไปทำกับข้าวเช่นไพร่ นางก็โมโห หาได้รู้ไหมว่าตัวคือมีฐานะอะไร วิ่งอย่างเร็ว ไปฉวยเอาไอ้กระบวยตักน้ำ แต่ว่าตักน้ำมันเนย ที่มันกำลังเดือดพล่าน มันร้อนลวกเข้าไปก็หนังไหม้หมด ตักลงไปน้ำมันเนยกำลังเดือดพล่านเทลงไปบนหัว ของนางขุชุตรา นางขุชุตราก็ไม่มีความโกรธแม้แต่เท่าใยบัว ถ้าหากว่าไม่ได้เธอฉันก็ไม่ได้ทำบุญ เธอมีบุญคุณกับฉันเธอจะเทอะไร ยังไงฉันก็ไม่ว่า นางก็เทไปกระบวยที่หนึ่ง แล้วก็เทไปกระบวยที่สอง เทไปกระบวยที่สาม ทั้งสามกระบวยนั้น เป็นน้ำกลายเป็นน้ำเย็น ไม่ได้ระคายผิวนางขุชุตรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า อโกเทนะชิเนโกทัง ให้ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ เช่นเดียวกันกับนางขุชชุตรา เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่ากิเลส มันเป็นเรื่องฉุดรั้งไม่ให้เราเนี่ยไปสู่สวรรค์และนิพพาน เพราะฉะนั้น มันถึงเวลาใดเวลาหนึ่ง เราจะต้องละเราก็ต้องละมัน เมื่อเราละมันแล้วผลที่มันออกมาเนี่ย มันก็กลายเป็นบุญเป็นกุศล เช่นเดียวกันกับนางขุชชุตรา ถูกน้ำมันเนยเทใส่ ที่เป็นภรรยาเศรษฐีที่เอามาแทนตัว นางขุชชุตราก็ ไม่โกรธ ผู้ที่มาเป็นภรรยาแทนสามีแทนตน ก็ได้ความคิดว่าเอ๊ะ เรานี่ได้ทำผิดไปแล้ว เขาเป็นผู้จ้างเรามา แล้วเขาเป็นผู้ที่มีเกียรติมากกว่าเรา ฉะไหน เราจึงได้เอาน้ำร้อนน้ำมันเนยไปเทราดหัวเขา แล้วก็เทแล้วก็ไม่มีผลอะไรออกมา เธอก็เลยก้มกราบ นางขุชชุตราทันทีในขณะนั้น หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนาเวลาฉันภัตตาหารจบ นางผู้นั้นก็เลยมาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ในขณะที่นางขุชชุตรานั้นก็ได้สำเร็จโสดาบันมาแล้ว เพราะฉะนั้นสนิมที่เกิดขึ้นในจิตใจนั้นอย่าให้มันลุกลาม มันลุกลามแล้วอย่าว่าแต่เหล็กเลยหัวใจมนุษย์ที่สร้างด้วยความ ใหญ่ยิ่งที่สุด ก็ยังจะต้อง ถูกกัดกร่อนจนกระทั่งไม่เหลืออะไร เมื่อไม่เหลืออะไรแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้น ในการที่ เราเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทานศีลภาวนา ว่าเราได้บกพร่องที่ตรงไหน ถ้ามันบกพร่องเราก็พยายามแก้ไข อย่าให้มันบกพร่องเกิดขึ้น อย่างไรเสียท่านก็พูดถึงว่า สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เราก็ถือว่า สี่เท้าย่อมรู้พลาดนักปราชญ์ย่อมรู้พลั้ง ย่อมมีพลั้ง เมื่อความประมาทเกิดขึ้นมันประมาทแล้วก็แก้ไขได้ ให้เป็นบุคคลที่ดีขึ้นมาในภายหลัง ยกตัวอย่างเช่นอังคุลิมานที่ถูกอาจารย์ตัวเองหลอก ให้ไปฆ่าคนถึง999อาจารย์ต้องการนิ้วคน 1,000 นิ้ว อังคุลิมานหาได้999ก็ไปเจอวิ่งไปเจอพระพุทธเจ้าพอดี โอ้ เราได้อีกนิ้วหนึ่งแล้วทรงรีบเข้าไปจะฆ่าพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้ามีฤทธิ์ท่านก็เดินออกไปข้างหน้าเดิน เฉยๆแต่อังคุลิมานก็ตามไม่ทัน แล้วพระพุทธเจ้าก็เนรมิตภูเขาขึ้นลูกหนึ่ง พระองค์ขึ้นไป ยืนอยู่บนยอดเขา อังคุลิมานวิ่งตั้งแต่ตีนเขาถึงยอดเขา ทันใดนั้นพระองค์ก็ไปอยู่ที่ตีนเขาในเหว อังคุลิมานก็วิ่งไปจนกระทั่งหมดแรง นะแล้วก็เลยเรียกว่า สมณโคดมหยุดหยุด พระพุทธเจ้านะมีนามว่าพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าบอกว่าเราหยุดแล้ว อังคุลิมานบอกว่าหยุดที่ไหนท่านยัง เดินอยู่ และยังหาว่าหยุด พระพุทธเจ้าตอบทันทีว่าเราหยุดการทำบาปเธอต่างหากไม่หยุด เพียงเท่านั้นอังคุลิมานได้สติเลิกความคิดที่ว่าจะไปฆ่าคนอีกต่อไป แล้ว อังคุลิมานก็ได้ยอมรับคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม คนเราที่เกิดขึ้นมานี้ย่อมมี ความแตกต่าง ความแตกต่างนั้นแล้วแต่บุญกรรมที่ทำมาแต่ในอดีตชาติ เราจะต้องยอมรับว่าที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ คือเราได้รับกรรมที่เราได้ทำมาแต่ในอดีตนั่นเอง และเราก็จะสบายใจ คนเราลองสบายใจได้แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็สบาย อยู่กลางถนนก็สบาย อยู่ในห้องก็สบาย คนเรานี่ลองไม่สบายใจแล้ว อยู่ในห้องแอร์ โอ้ย อยู่ห้องสวยงามก็ดิ้นทุรนทุราย เพราะความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี ก็อยู่ที่ใจของเรานี่เอง พระเจ้าตรัสว่าปุญญานิปโรกัสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เทศนาวสาน อาวสานการเป็นที่จบลง แห่งพระธรรมเทศนาขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงประสบด้วยอายุวรรณะสุขภละ อโรคยะปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลทนมาสุขทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้